อุ้ย มีตัวครับพี่น้องครับ สองตัวครับสองตัว อุ้ยสวยสวยสวย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้านาอาพ่อพ่อแม่แม่สู่ขู่สุขคนครับผม มื้อนี้ผมทิดเอ็ดพาพี่พี่น้องมาหาล่าปลาไหลอีกแล้วครับผมเช้านี้ครับผม ดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับมาได้พาพี่พี่น้องมายามครับมันเป็นคลองแล้วก็เป็นป่าหญ้าอยู่ข้างล่างเลยครับนี่นะหญ้าแบบหนาตึบเลย ไปมึงครับสิเป็นจังไดเฮามื้อนี้ สิเป็นตาได้ได้กินบ่ไปเมืองน้ำกันหมานบ่ครับล่าปลาไหลน้ำกันครับพี่น้องครับไปเลยครับ มาครับมาเมืองหวายนี่ครับผมเป็นจังได หมายป้ายาเนี่ยนะครับ อุ้ย มีตัวครับพี่น้องครับ สองตัวครับสองตัว อุ้ยสวยสวยสวย อุ้ยสวยสวยครับผม ใส่ถุงกันนะครับ แบบงามเลยไม้นี่ งามครับงามครับสองตัวเลยครับ อ่า มันมัน อันนี้คือหมายแรกนะครับผมหมายแรกครับ หมายแรก โอ้ พี่น้องครับหมายแรกเขาครับ โอ้สองตัวครับ แบบสวยๆเลย หวานครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้อีกครับ พอเหยื่อมันยังอยู่ ใส่ไว้เดี๋ยวมัน แรงมายามอีกครับผม โอเคครับไปต่อครับผม หมายแรกแหกหมาน เอาครับผมมา เมืองหมายสองเขาได้เป็นยังไงครับหมายแรกเขาหมานแล้ว หมายแรก ได้หมายสองบ่ได้ครับ <laughs> ว่างเปล่าอ่ะผมเป็นหยัง เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับ เหยื่อยังอยู่ แรงมายามต่อครับ ต่อครับ อ่าครับหมายต่อไปเฮาวันนี้ครับ หมานแล้วสองตัวเฮา นี่ครับโอ้ยน้ำลึกเลย มีหยังบ่ ว่างเปล่าครับผม ผมมีอย่างเลยครับว่างเปล่า ไปไปก่อน ไปกันต่อครับ ไม้นี่เด้เป็นจังไดครับ ไม้นี่เฮาบ่ โอ้ว่างเปล่าครับผมบ่มีหยัง ไป ไป ไปกันต่อเฮา ไม้นี่เด้ครับเป็นจังไดเนาะนี่เนาะ ว่างเปล่าคือกันครับโอ้ย เป็นจังไดเนาะเธอ ไปต่อครับผม โอ้ยสั้นครับ มาครับมาเมืองกันมานี่เป็นไงไม้นี่ นี่นี่ โอ้ว่างเปล่า <laughs> หยังวะ เนี่ยน้อยเนาะ ที่ว่างเปล่าจังซี่ แต่สองแต้มแรกเท่านั้นที่เฮาครับ น้องอีกไม้นี่ เป็นจังได โอ้ เข่าอยู่ครับผม เป็นไหลน้อย โอ้ปลาไหลน้อยครับ ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อย เอาเอาคือกัน แต้มสาม คือไม่ต้องปลาไหลน้อยแต่ว่า ไปกันต่อครับผม หมายนี่เขาจะเป็นยังไงครับน้องมึง อยู่ทางปีครับลีแน่จังหน่อยเด้ โอ้ว่างเปล่าอีกแล้ว เป็นแนวนี้ครับผม ไม้นี้ครับผม จะเป็นยังไงไม้นี่ เอ้า มีโตครับ มีโตอยู่เอาแล้วแต้มสี่ครับผมแต้มสี่แล้ว แต้มที่สี่แต้มที่สี่แล้วครับผม ตัวนี้ก็งามอยู่ครับผมก็บ่ถึงกับว่าไง อ้าว ใส่หมักไว้คือเก่า เหยื่อยังมี ตอนแรกมายามอีกแล้วเอาเหยื่อมาใส่อีกครับ เอาครับผม หมายต่อไปเฮา ว่างเปล่าครับ ไปต่อเฮาครับผม หมายนี่เด้สิไปทางไหนเนาะ ยังให้รุ่นบ่ มีแต่แมงตับเต่าโอ้ <laughs> บ่มีหยังเลย มาครับวันนี้มาเมือง มาเมืองหมายสุดท้ายครับผมสิไปทางไหนสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ว่างเปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยวจะเหงื่อ โอเคครับผม ไปสรุปแต้มกันครับเฮ้ามือนี่ โอเคครับผมมาสรุปแต้มกันครับมือนี้ ก็ได้โตงามๆอยู่ดอกครับ สองโตหมายแรกเขานั่นแหละครับผมแล้วก็ หมายต่อไปก็โตบ่งามครับโตน้อยๆ มื้อนี้ก็ได้อยู่สี่แต้มครับผม หาอยู่หากินกันเช้านี้ครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว้น จังได้ก็เป็นกำลังใจให้ทิดเอ็ดนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ก็ดีครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม ผู้ใดมาเมืองใหม่ก็กดติดตามให้แน่นะครับ ผมผู้ใดที่ยังบ่ไปจากกันก็ขอบคุณหลายๆครับ ผม ยังอยู่นำกันอยู่เนาะ ฮะผู้ใดมักสไตล์การหากินแบบล่าปลาไหลหรือว่า อย่างใดกะ คอมเมนต์บอกกันมาเด้อครับเด้อราคามีโอกาสจะ พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินนำกันครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ผม อยู่ดีมีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ โอเคครับ ไปแล้ว